สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผู้อำนวยการพศ.ชี้พระอุปัชฌาย์บวชให้10ตำรวจตรีทั้งที่รู้เป็นบุคคลต้องห้ามถือว่ามีความผิดจากกรณี10ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกผู้บังคับหมู่กองร้อยที่2กองกำกับการ1กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนขี่บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวรรักษ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายจักษุแพทย์ภาควิชาจักษุวิทยาขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายเสียชีวิตต่อมา10ตำรวจตรีนรวิทย์และร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดกผู้บังคับหมู่จราจรสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันบิดาเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดปริวาสราชสงครามเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่ายจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำได้หรือไม่นั้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม 65 นายสิบ บวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.กล่าวว่าตามกฎมหาเถรสมาคมหรือมศ.ฉบับที่ 17 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์มหาเถรสมาคมกำหนดลักษณะของคนที่ต้องห้ามให้งดเว้นจากการบรรพชาอุปสมบทไว้ในข้อ 14 ว่าพระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้โดยข้อ 3 ระบุว่าคนต้องหาในคดีอาญานายสิบวรกล่าวต่อว่าดังนั้นกรณี10ตำรวจตรีนรวิทย์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาขับรถชนคนจนเสียชีวิตจึงถือว่าอยู่ในกลุ่มคนต้องห้ามไม่สามารถบวชได้กรณีพระอุปัชฌาย์บวชให้ทั้งที่รู้ว่าเป็นบุคคลต้องห้ามจะมีความผิดผู้บังคับบัญชาอาจสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่พระอุปัชฌาย์แต่ไม่ถึงขั้นอาบัติเพราะถือว่าเป็นความผิดในฐานะพระอุปัชฌาย์ส่วนกรณีที่พระอุปัชฌาย์ไม่รู้ว่าต้องโทษแล้วหนีมาบวชตรงนี้พระอุปัชฌาย์จะไม่มีความผิดแต่เมื่อรู้แล้วจะต้องให้ลาสิกขากรณี10ตำรวจตรีนรวิทย์ที่ต้องคดีอยู่ถือเป็นบุคคลต้องห้ามจากการอุปสมบทพระอุปัชฌาย์ต้องให้ลาสิกขาพ้นจากความเป็นสงฆ์ทันทีที่ผ่านมามีผู้ที่หนีคดีแล้วมาบวชค่อนข้างมากส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่พระอุปัชฌาย์ไม่ทราบพอทราบก็ให้ลาสิกขาทันทีการที่หนีคดีแล้วมาบวชไม่ใช่ว่าจะพ้นผิดบางคนอยากบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ถูกกระทำซึ่งตรงนี้อยากบอกว่าในฐานะชาวพุทธต้องเข้าใจว่ากระทำความผิดระดับใดไม่สามารถไปบวชได้แม้จะสำนึกผิดและอยากใช้ศาสนาเป็นที่พึ่งแต่ขอให้รับโทษทางกฎหมายให้จบก่อนเมื่อรับโทษจบแล้วอยากจะสร้างบุญให้กับผู้ที่ถูกกระทำสามารถไปบวชทีหลังได้ตรงนี้ต้องเข้าใจและลำดับขั้นตอนให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนายสิบบวรกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ